เออเออเชิญเชิญท่านประธานมานั่งก่อน ท่านนายกอ่าท่านนายกนั่งก่อนเดี๋ยวมาฮอเข้ามาด้วยท่านนายก
อ๋อหอเข้านายก
อ๋อของเขานะอ๋อนายกปลามาเลี้ยงเขานายกนั่งก่อน
เข้าของไป
อ่านายกเอาอย่างก็ครับ
ครับนั่งนะครับ
เอาเอาหนมเส้นหนึ่ง
ก็เหลาหนึ่งครับ
ก็เหลาหนึ่ง
ลาบ
ลาบ
ลาบหนึ่ง
หนึ่ง
เออวันนี้นายกเลี้ยงเต็มที่
โอ้ สไตล์มีแต่แย่นะฮะ
โอ้ทหารทหาร
ไหน โอ้เอานั่งก่อนนายกนั่งก่อน
สไตล์มีแต่แย่นะฮะ
โอ้ทหารทหาร
ไหน โอ้เอานั่งก่อนนายกนั่งก่อน
เป็นยัง
เดี๋ยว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 ยืมเลขาแบ่งก็ได้
ไปไป
ผมผมจะมีสตังค์เห็น
โอ้
เออ เนาะ
ท่านประธาน
อันที่ส้มไหมกันสนใจกัน
โอ้แม่นนะแม่นนะ
เตะหัวละเตะหัวละกินส้มอ่ะ
อ๋อทานครับเดี๋ยวผมเต้ให้
เอาเถอะนายกอ่ะ
นี่วัดศิลป์จ้ะที่แบบวัดหลวงเนี่ย
โอ้เลยเลย
เออ
โอ้โอ้มีลาบละโอเคโอเค
เลยเลยเลยนี่ มีสองอันเดียว
ครับครับ
พิเศษดู นี่หมด
โอ้นี่ของใคร
นี่ของผม
นี่
นี่เมียเมียสื่อมาให้กินครับ
โอ้
นี่ถุงใส่เข้ามาครับ
แล้วก็ จะเป็นมาซูเปิดนะครับ
อ๋อ
อันนี้ถุงใส่เข้ามาเนาะโอ้
ไหนล่ะ ผมเลยครับโอ้
อันนี้โอ้อันนี้บัดใจ
โอ้เดี๋ยวก่อนไหนก็หลับมาเถอะ เขาก็บอกท่านนายกปรุงเลยครับ
ครับให้ท่านพุ่งตามใจชอบเลยนะครับ
อ่านายกปรุงเลยครับ
เอาเอาไปเนี่ยใจนั่นนายกเอา
คืนเห็นน้อย
เออ พอนายกหอเข้ามาแล้วเฟ้งเนาะ
อืมเขา แก้ม
นายกสมาคมเลี้ยงงัวกับว่านายกอย่างพวกเนาะเขาเขาว่านายกอีกดูกันนะ
ครับมานายกนะครับเป็นท่าน
เออท่าน ช่วงนี้เป็นนายกสมาคมของเขาเองเนาะ
ครับ
อันนี้ใส่
อันนี้เป็น
เลขาแบ่ง
ครับเป็นแกไปเหี่ยว
เกลือ
นี่แกฝาย
แค่ฝ่าย อ่าเดี๋ยวเรากินกันเนาะ เออ แล้วก่อนแล้วอันนั้นฐานแบงนี่ตำแหน่งอย่างครับ
อันนี้แกเป็นเป็นแกฝาย ครับ
อ๋อเป็นแก้ฝ่ายครับเป็น
ต้องต้องทำดีกับแกทำอันแกแบบเปิดน้ำฮือ อันนี้แกเป็นเป็นแกฝาย ครับ
อ๋อเป็นแก้ฝ่ายครับเป็น
ต้องต้องทำดีกับแกทำอันแกแบบเปิดน้ำฮือ
ถ้านาฟังนี่ถ้าพี่กันกับแกจบกัน
จบกันเลยครับเส้นท่านถึงเส้นนะครับปุ่นแบบเปิดน้ำฮือเลย
โซ
โหดเกินครับนี่ ดีผมแบบพิษนะผมเลี้ยงแกมันโย
อ๋อ ช่วงนี้เอาใจแกหน่อยเนาะ
เอาใจแกหน่อย
แกเป็นแกฝ่าย
ร้อยพริกเห็นหน่อยบ่
ร้อยก็ได้เอา
เออหมอกหมอกยักษ์เนี่ย
แล้วนี่ดู ใส่ใหม่
นายกฟ้ามาเลี้ยงเข้าเรื่องเตือนเนาะ
ร้อยพริกเห็นหน่อย
โอเคโอเค
เข้มข้นหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมาเอาตับก้นจ้ะอันนั้น
มัน เอาอย่างก็
อืม
คือกินมันติดหน่อย
เอออย่างคือ
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวฮี
งูจะดากงานงาน
ก็อันนี้ตับซื้อมากะ
ซื้อซื้อไหมครับไข่เตียนมันติด
ยังมีเหวขี้เตียนมุ่น
นี่ก็
ใจก็ปูจ้าเหมือนกัน ยังมีเหวขี้เตียนมุ่น
นี่ก็
ใจก็ปูจ้าเหมือนกัน อ่ามาแล้วแล้วครับหลับเมนิวมาแล้ว เอาเอาเออคือแกฝ่ายกินกัน
ก็กินลาบไม่ใจจ่อนแล้วเนี่ย
อ่าไหน อ่ะนายกเชิญครับ
เดี๋ยวครับท่าน
เอาไว้
แกฝ่ายจำก่อนละ
แกฝ่ายจำกันนะ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้อนเนี่ยนะ
ครับ ท่าน
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้อนเนี่ยนะ
ครับ ท่าน
อืม
อ๋อ โอ้วันนี้มากับนายกเจียมตัวหน่อยเนาะ เป็นได้ห้องครับหลับแล้วนี่ท่านท่านร้อง
อืม คนไหนยังคือครับ ดู
อืมอ่ะนายกเต็มที่ครับ นะครับคนไหน
ดู
ว้าโท
ครับปืนให้เป็นตินเป็นตินดู
เออตับเป็นแว่นนี่เลยกะ
อืม
โอ้ เป็นได้ห้องครับ
เหมาะ
ท่านนายก โอ้มีหนุ่มเส้นเห็นมาเห็นเขาต้อนแล้วกันนะ เอาเอาแต่แต่เอาแต่เฮ้ยเขาเสียงนะเออ
เออเนี่ยเนี่ยเออเอาเนี่ยไป
นายกเอาเขานี่นะ
โอ้ดู
เฮ้ยอย่ามาคุยกันได้ว่าอัน
นายกหานี่เอาเข้าเย็นด้วยกันเนี่ย นายกหานี่เอาเข้าเย็นด้วยกันเนี่ย
นายกวันนี้มอเขาเย็นมันเมียอะไรเอาว่านกัน
เมียไหนมาบ้าน
ดู ผมเหมยแล้วเข้าดู
มันจำได้ป่ะนี่ ดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเข้าทำไม
ไปเนี่ยกินต้อยแกนะ
ไปนายกกินได้เขาก็กินได้เนาะ
นั่นน่ะ
วางท้องแล้ว
เออ
ครับตอนนี้ยกอิ่มแล้วครับ
อิ่มละอิ่มละ
ครับเดี๋ยวท่านนายกขอออกก่อนนะครับ
หืม
เดี๋ยวขอออกออกก่อนนะครับ
เออได้ได้ได้
เออเดี๋ยวนายกออกไปก่อน
ยกเขาตังค์แล้วทำนี้ตังค์อะไร
โอ้ คนบอกออกก่อนขึ้นไปอยู่ในรถก่อนเหรอมั้ง
คือออกสตังค์นะครับแกอย่ามาออกวงไว้เหรอ
แล้วใครเป็น
คือออกสตังค์นะครับแกอย่ามาออกวงไว้เหรอ
แล้วใครเป็นคนใจอ่ะ
เอาละ
เอา
ท่านครับเดี๋ยวนี่ก่อน
ผมบอกออกก่อนเนาะ
หายละ นั่งหัวโต๊ะไปปะละ
เอาแล้วใครเคลียร์เนี่ย
เดี๋ยวผมจะล้างถ้วยแตนบ่อย
เอาเอาตัวไปล้างถ้วยบ่
ครับดูล้างถ้วยกัน
ถามถามเนี่ย
ไปอูก็เปิดปุ่มละ
เอาก็เรานายนายกหนีละเราหายไปใจ อ๋อ
แกแกไฟ
แกไฟกะ
ครับ
ห้ามพิษกับแกน่ะเนาะ
ครับแกบัจใจน้ำเพื่อแล้ว เขาแล้วงานพิษเราไปมีเข้าหน้าแหล่งบ่ได้ยากสักคำ
พิษกับแกไฟ
ครับแกปล่อยน้ำเพื่อเลย
ยกยืนนู่นนะ
พูดแล้วครับอูก็เปิดปุ่มละนี่แบบมาตัวเอ็มซ้ำมาครับนี่
นายกเนี่ยนะ
ปอด ปอด
นายกอยู่ปุ่นวะ
ปากปากเข้าเลยนะครับเนอะ
ยกมาแรงเนี่ย
โอ้ ผ่านเอาปิ๊กอยู่ครับ
อ๋อเข้าฟิกเหรอ
เข้า
เอาเอาท่านท่านนายกครับอ่าลองบอกตำแหน่งท่านเป็นนายกอย่างก่อนเนี่ย
นายกแรงม้าผมก็ยกแล้วครับ เขาก็เลยห้องนายก
อ๋อเขาก็ห้องนายกนายก
ครับ
โอ้ถึงว่าลูก
เออ
อันนี้เสื้อของท่านนั่นแบบจะกันหนาเอาผลมาใส่ว่ะแล้วก็จุผมว่ะ
อ๋อ
จุ
อ๋อจะได้ก็ก็
อันนี้เอาเสื้อผลมาใส่ว่ะครับจุผม
โอ้โจ้เป็นนายก
โอ้จะแต่ปัจจัยแล้วนี่
<laughs> แรงแรงมากับยกเหรอ
แรงมากก็โยกว่ะเอออันนี้หน้าคุ้นๆเหรอ ลังตีข้างกว้านนะก้าตีจอมเบ็ดนั่น โอ้
แต่แต่ก็บุญเพิ่มฝาวอด
โอ้จุกันแล้วนี่
คนยังบ่ดูแลนายกน้อยไปพูดน่ะอย่างไปพูดคนเดียวอ่ะ
ปล่อยมันเถอะ
มันจะได้
บอด หลกลา
กินเลย
ปล่อยมันเถอะ
มันจะได้
บอด หลกลา
กินเลย